ก็มา หลายๆทีมเล่นกันมาโอ้เรียกว่า รู้อยู่แล้วครับกฎกติกาดีครับเราเน้นย้ำอีกครั้งในถ้วยบอลถ้วยในรอบนี้ครับ สำหรับสนับแข้งถุงเท้ายาวครับใครไม่ใส่ครับโดนใบเหลืองแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้แล้วหลุดขึ้นมายิงซ้ายลูกนี้ปัดทิ้งครับอาร์ตโอ้โหวันนี้นี่รับไม่ติดครับบอลมันลื่นครับ
ดีมากเลยวะ คนงง โคตรสวย โอ้แบบหัวกับชนเสาอะ ตัวเก็บอะ ไม่ผมผมไม่คนยิงไม่กล้าหมดดูดิ
แล้วโอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นทีมในประเทศอังกฤษนี่แม่คิดถึงสโต๊กเลยครับโอ้โหนี่มีดีแลบหรือเปล่าทีมนี้โอ้เรียกว่าได้ลูกทุ่มนี่เหมือนลูกเตะมุมเลยครับ บอล ต้องแก้ให้ได้ครับสำหรับมอโต้กับลูกกลางอากาศพวกเขาครับตอนนี้ยังป้องกันได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ เปิดไม่ผ่านครับบอลด่ากลับมาได้ลีตรงกลางครับแม่บิกินเนอร์ให้สั้นไปด่ากลับมาได้มอโต้บอลแต่เข้าในมาโอ้โหก็ยังแรงเกินไปครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาครับ กิวยิงชันแหลบออกหลังครับไปเตะมุมทางด้านซ้ายครับ
ขยับเข้าไปครับบอล ข้างในเนี่ยมีผู้เล่นอยู่สองคนนะทางด้าน หมอโต้ต้องดันเข้ามานี้แล้วปาดเข้ากลางโอ้โหลิ้มลูกนี้ปาไม่เต็มครับ ถ้าปาเต็มเต็มบอลน่าจะได้ลุ้นครับ
ก็เรียกว่าการจับบอลแรกแล้วก็การยิงเนี่ยสำคัญเลยครับสนามแล้วก็ลูกบอลแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะลื่นครับพอสมควรเลยครับมีให้เห็นกันตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับสำหรับคู่นี้ครับการจับบอลแรกลื่นหรือว่าการยิงแป๊กครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัว กระโดดเข้ามาเอ้าแล้วก๊อฟไปรอโอ้โหจังหวะนี้แม่เกือบเสียครับให้ทางซ้ายมาบอลจะสวนกลับก็มอโต้ดึงจังหวะรอเพื่อนเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาทางขวาครับลิ้มเก็บได้ครับ แม่ทางขวามีรออยู่ก๊อฟ โยกเข้าในมาสวยครับโอ้แล้วทำชิ่งเร็วมาทางขวากิวแต่ได้แล้วก็ช้าเกินไปครับจังหวะสุดท้าย
เกมเนี่ยตามหลังอยู่ด้วยครับต้องเร่งเกมมากกว่านี้ครับ
ก็เรียกว่าต้องเพิ่ม speed บอลให้มันมากขึ้นแล้วสำหรับมอโต้ครับพวกเขาตามหลังนี่ต้องการประตูเดียวเพื่อจะกลับสู่เกมครับเปิดช็อตมาเสาสองโอ้โห ลูกนี้มาดูครับ ผู้สองประตูของกองหลังไม่โดนแล้วด้วยเมื่อสักครู่ครับทางด้านบิกินเนอร์ บังอยู่ครับยะ ให้จิม ลี ทางซ้ายมีประคองอยู่ฝากมากิ๊ก โอ้โดนลุมสองคนกิ๊กโอ้แล้วแย่งที่บอลครับกิวจะสวนกลับกับมอโต้ขึ้นทางขวาครับแต่ออกขวาแล้วกิวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับมาโซโล่คนเดียวครับกิว ลงมาแทนทางด้านกิจครับมาดูครับคนละหนึ่งประตูครับกิจกับกิวครับ
โอ้ต้องชมจริงครับลูกนี้แย่งมาจากเท้าเองแล้วก็โซโล่เดี่ยวแล้วแต่ออกขวาแล้วยิงเลยตัดสินใจครับลูกนี้ ตีเสมอสองตูต่อสองนะครับ
โอ้เรียกว่าเล่นด้วยความมั่นใจเลยครับสำหรับกิวครับลงมาแทนทางด้านกิจครับเป็นที่พึ่งในแดนหน้าเลยครับตอนนี้ครับ อ่าเรียกว่าโอ้โห สำหรับมอโต้เนี่ยตอนนี้ขาดตัวจบสกอร์ครับอ่าแล้วเป็นกิวเมื่อสักครู่ตีเสมอให้กับทีมได้สองสองก็ตอนนี้มอโต้ครับกลับมาแล้วครับ ตอนนี้ตัวผู้เล่นต้องบอกว่ามีจำกัดด้วยสำหรับพวกเขาครับมอโต้เป็นปัญหาเลยครับ โอ้แล้วไปเข้าจากด้านหลังครับบิกินเนอร์เสียฟาวล์ครับ อ่าแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับมอโต้กอล์ฟอยู่ที่บอลครับ เปิดโอ้โหแม่ลึกเกินไปครับ พยายามจะโยนยาให้มันไปกดดันผู้รักษาประตูกองหลังครับ บางสวยครับยะจิม แต่เข้าซ้ายแล้วยิงไม่ผ่านครับจังหวะสองยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้มอโต้เป็นของบิกินเนอร์ครับบังอยู่ยะลูกนี้ไม่ดีครับ แต่ว่าจังหวะสวนกลับมาไปปั๊มบอลเอาชนะมาได้ แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบดูเพื่อนนิดนึงครับมีผู้เล่นบาดเจ็บครับสำหรับทางด้านมอโต้ครับโอ้โห แล้วกิวครับโอ้กุมไปที่ข้อเท้าครับเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้ถ้ากิวเจ็บไปอีกคนนึงนี่ว่า กองหน้า ถือว่ากองหน้าตัวเป้านี่จะไม่มีเลยครับตอนนี้สำหรับทางด้านมอโต้ครับ กิจก่อนหน้านี้เจ็บไปแล้วครับในครึ่งเวลาแรกครับผู้ทำประตูแรกให้กับมอโต้ครับ
ปกติเนี่ยจะเป็นสองเล่นเนี่ยนะครับทั้งกิจทั้งกิวครับจะเป็นคนผลิตสกอร์ให้ด้านมอโต้ครับ
ใช่ครับ โอ้เรียกว่าถ้าขาดคนใดคนหนึ่งหรือว่าทั้งสองคนไปเนี่ยโอ้มีส่งผลต่อเกมรุกโดยรวมของมอโต้แน่นอนครับ มงทิ้งออกมาได้ครับบิกินเนอร์โอ้ตั้งสวยครับจิม จับบอลออกมาทางซ้ายครับฝากตรงกลางครับกิ๊ก มองข้างหน้าอยู่ให้สั้นๆมายะ ไม่คือลูกนี้เกือบย้อนหลังเพื่อนครับ แล้วจ่ายไม่ดีจังหวะสองยังเป็นของ Beginner ขึ้นทางขวาครับยิงเอ้าแล้วฉลับโอ้โห นี่ครับซอฟจะไปจับบอลครับ โอ้โหดูแม่ลงมาช่วยเกมรับด้วยยะ บังอยู่แล้วจังหวะนี้โอมาได้ครับทางซ้ายฝ่าตรงกลาง บอลโอ้โหไม่ยิงครับลูกนี้ไม่ส่งครับ
โอ้โหลูกนี้เนี่ยทำแฟนๆผิดหวังเลยครับ
โอ้แฟนๆนี่คิดว่าจะยิงแล้วว่าจะคู่ครับ โอ้บอลนี้ปกติยิงแน่ครับเนี่ยเล่นผิดวิสัยตัวเองครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่ยิงครับไปส่งกับบอลกาจะเอาชัวร์ๆเลยครับ โอ้มอโต้มันจะคู่เกือบได้ถ้าได้ประตูกลับมาอีกลูกหนึ่งนี่พลิกเลยครับเกม
เกมที่มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นทางด้านมอโต้แล้วนะเขาครองบอลดีกว่าครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าหลังจากได้ประตูตีเสมอตอนนี้ลูกเกมดูดีขึ้นครับ แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนอาแล้วมาดูครับ มาแล้วครับดีแลบครับของทางด้าน Beginner จะทุ่มใจก็ไปกดดันในกรอบเขตโทษครับสามคนครับ
อาวุธเด่นแล้วครับ อุ้มมาแล้วนี่ทางผู้สาประตูเล่เลยครับ
เรียกว่า ออกมานี่ under เลย โอ้โห
โอ้ ไม่ผิดครับยังไงก็ได้ครับผู้สาวตูปัดให้ออกนอกกรอบไว้ก่อนครับ
ใช่ครับ เอาลบคนเดียวจังหวะนี้ ยังเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ เบียดทะลุมาเอาขึ้นได้ทางขวาก็เปิดอ้าวแล้วแม่ขาอ่อนไปเองครับจังหวะนี้ โอ้เนี่ยเป็นภาพที่ต้องบอกว่าแม่ อ่าเอาเป็นตัวอย่างครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับรู้จักขอโทษกันครับ
เจ้าตัวต้องย่อมรู้ดีอยู่แล้วครับจังหวะกระทบกันนะครับ จังหวะไม่ได้หนักมากเราก็น่าจะให้อภัยกันได้ครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าบางครั้งสนามแบบนี้ครับ ผู้เล่นบางคนในทุ่มเทเกินไปครับ ก็เรียกว่า บางทีอาจจะไปโดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ต้องขอโทษกันครับ
จริงจังมากไปก็ไม่ได้ มีประโยชน์และบางทีมันไม่ได้มีเงินรางวัลนะต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
อ่าแล้วล้มไปเล่นแบบนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
นี่
ก็เรียกว่าถ้าตามกฎกติกาเนี่ยเราไม่อนุญาตให้เข้าสกัดด้วยการสไลด์อยู่แล้วครับ แต่ก็บางจังหวะนี้ดูที่ดูพินิจผู้ตัดสินครับ
อ๋อฟรีคิกลูกนี้ระยะไกลพอสมควรครับแต่อยู่ที่บอลเนี่ยเป็นเจ้าบอลเนี่ยครับ ขยับไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังโด่งข้ามคานครับ
โอ้แต่ก็เรียกว่าใกล้เคียงที่สุดครับตั้งแต่ยิงมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับลูกนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับบอลวันนี้ครับ
มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าผลการแข่งขันนี้ออกได้สามหน้าครับ
ใช่ครับ
โอกาสเป็นไปได้ด้วยกันทั้งคู่ครับใครจะเป็นชนะฝ่ายชนะก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ
โอ้โหแล้วได้ยิงลูกนี้นี่หวาดเสียวเลยครับสำหรับมอโต้ครับ ตอนนี้กิวยืนค้ำเป็นกองหน้านี่เราสามารถจบสกอร์ได้ด้วยครับอาครับเนี่ยแบบเล่นแบบเนี้ยถึงจะได้น้ำได้เนื้อหน่อยครับการบุกขึ้นมาแล้วดูว่าจังหวะนี้ยิงปัดทิ้งออกมาได้ครับบิกิเนอร์จับตามคนซ้ำเอาแล้วยิงโอ้โหดูมันไม่เต็มครับลูกนี้แล้วจะสวนกลับกับมอโต้มงมาจังหวะสุดท้ายไม่ดีครับบิกิเนอร์จิ้มไปปั๊มบอลเอาชนะมาได้หลบมาสองกับสามคนโอ้โหแล้วโดนสกัดครับ ฟาวชัดเจนครับลูกนี้ครับหลบสองคนแล้วโดนสะกิดครับ เอาแล้วมาดูครับจังหวะฟรีคิกของทางด้านบิกิเนอร์ครับ จิมครับอยู่ที่บอลครับ เล่นลูกสูตรครับดูบิกิเนอร์ยิงชันแลบแล้วจะสวนกลับสามคนครับ มอโต้โอ้โห นี่ครับมา โอ้สามคนครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาครับไม่จับบอลไม่ดีเองครับ เอ้าแล้วโอ้โหนี่ครับการทุ่มไกล ดูวันนี้กดดันกองหลังของทางด้านบิ๊กอ่ามอโต้ได้ดีจริงๆครับสำหรับบิกิเนอร์ครับการทุ่มบอลยาวครับ ไปมุมโยนคอไปเสาสองเอ้าก้มลงมายิงโอ้โหมงลงมาแล้วไม่ดีครับจังหวะนี้
อ๋อยังไม่พ้นเขตอันตรายครับเนี่ยลูกทุ่มอีกแล้วครับต้องบอกว่าลูกทุ่มเนี่ยทีเด่นจริงครับบิกินเนอร์ มาแล้วโอ้โหอยู่ในกรอบนี่สี่คนแล้วบิกินเนอร์
เล่นไปเล่นมานี่ลูกทุ่มนี่กลายเป็นไม้ไม้เด็ดเลยครับ ปัดทิ้งได้ครับอาร์ตจังหวะนี้ เสาสองปล่อยออกข้างครับ
นี่ครับจากฝั่งนู้นวิ่งข้ามมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวมาทุ่มเองครับ
แล้วจะเปลี่ยนเอายะลงมานี่ถือว่าเป็นจอมมงก็ว่าได้ครับลูกแรกนี่เขาก็เป็นคนมงเข้าไปครับ
เดี๋ยวเป็นจอไปหาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหไปกดดันแล้วลูกนี้แล้วยังยังได้อยู่ว่าบิกินเนอร์ยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบลูกนี้
โอ้ โอ้เก็บตกได้หน้ากรอบเขตโทษแล้วเมื่อสักครู่ยิงสวนเลยครับลี นิดเดียวเมื่อสักครู่นี่ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าได้ลูกทุ่มนี้เนี่ยใจนี่หวั่นๆได้นะทางด้านมอโต้ครับ ต้องลงมารับเยอะหน่อยครับ
บอลฝากทางขวาลิ้มยิงไกลไม่ตรงกรอบเมื่อวันนี้ลิ้มนี่ต้องบอกว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานครับ โอ้หลายๆจังหวะเล่นผิดฟอร์มไปเองครับ ฝ่าตรงกลางสวยครับชายยิงโอ้โหลูกนี้ปัดทิ้ง แล้วก็จังหวะสองต้องเตะทิ้งครับมาเด็ดขาดไว้ก่อนครับ หมอโต้ได้ลูกทุ่มนี่ดูว่าจะมีทีเด็ดเหมือนกันหรือเปล่า ทุ่มยัดก็มาไม่ถึงครับ ลิมเก็บบอลแรกไม่ดีต้องตามไปเล่นจังหวะสองก็จะฝากให้บอลก็ไม่ถึงอีกครับ ถ้าเปลี่ยนคนทุ่ม ของทางด้าน beginner มาทุ่มให้ได้เนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีลุ้นแน่นอนครับจังหวะแบบนี้ หยอดกลับมาลิมมองข้างในครับฝากมาก็ยังไม่ผ่านครับวันนี้จินตนาการเนี่ยยังตื้อๆอยู่ครับในแนวเกมบุกครับสำหรับมอโต้
เอาแล้วบอลฉลับโอ้โห ยังแก้ไขมาได้ครับเจมสามคนเดี๋ยววิ่งนำทางซ้ายขวาให้เลยครับ เปิดไปลูกนี้ก็ย้อนหลังครับโอ้โหเสียดายเลยครับ
โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้เอาเพชรลงมาครับโอ้โห เรียกว่าในช่วงหลังๆนี้เพชรแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยครับหลังสนามไปนานครับวันนี้ลงมาช่วย มอโต้อีกเกมหนึ่งครับ แล้วถือว่าเกมนี้สำคัญด้วยครับเวลาเหลือไม่มากครับตอนนี้ยะ แม่จะไปต่อไม่ได้ครับ
มาดูตรงนี้นะครับเอาอีกแล้วครับลูกทุ่มครับ โอ้โห ไม้เด็ดจริงๆครับตอนนี้เนี่ยต้องตามประกบครับหมายเลขเก้านี่เกาไปหาไปแล้วครับ
ดูครับกอล์ฟนี่ประกบติดเลยครับ ภูมิไกลมาเสาสองโอ้โหแล้วฟาวไปก่อนแล้วไปใช้มือดันจากด้านหลังครับผู้เล่นของบิกินเนอร์
โอ้โหนี่ถ้าหัวไม่ดีนี่แย่เลยนะครับ
ใช่ เรียกว่าลูกกลางอากาศตอนนี้
ถ้าลูกบอลเป็นลูกหินนี่ต้องบอกหัวโนแล้ว โอ้โห
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกอล์ฟลิมโอ้โหแล้วดูว่าจังหวะนี้ให้บอลไม่ค่อยดีแต่ว่าจ่ายบอลสุดท้ายโอ้ชันแลบแล้วออกหลังครับ จะมีเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนามครับ ใครจะออกครับให้สัญญาณเพื่อนครับ เปิดคอร์สออกมาไม่ผ่านตรงกลางเก็บได้แล้วยิงสวนลูกนี้ไม่ดีครับแม่บิกินเนอร์
ยิงแล้วบอลไม่เต็มเท้าไหร่ครับตัดกับเท้าครับ
โอ้
สำหรับคนที่มาใช้บริการในสนามเนี่ยครับเกี่ยวเรื่องของรถการจอดรถนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงครับจอดช่วงบริเวณหัวโค้งเนี่ยครับ เดี๋ยวรถท่านอาจจะโดนเกี่ยวกับรถเก๋งได้นะครับเกิดความเสียหายได้นะครับ
โอ้ฝากสวยครับจิมตรงกลางว่างอยู่ครับให้มายังไม่ยิงครับจังหวะสุดท้ายดูครับรอเพื่อนอยู่ให้ปัดต่อลี่ยิงแล้วเอ้าได้ไม่ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจิมครับ นี่ครับนี่มีที่เด็ดครับสำหรับทางด้านบีกินเนอร์ครับห้านาทีสุดท้ายกลับมานำเป็นสามประตูต่อสองครับโอ้บอลต้องบอกว่าต้องผู้มีโชคด้วยครับยิงถูกขิกแล้วมาก็ทางจิมแปรเสาแรกเข้าไปเลยครับ
โอ้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับตำแหน่งที่ยืนเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงตรงตรงนั้นด้วยครับ โอ้บอลนี่ก็ไหลเจ้ากรรมบอลไหลดีจริงๆครับ อ๋อตามหลังแล้วมอโต้ทีนี้ต้องเร่งเครื่องอีกทีครับ ช่วงเวลาหลังเนี่ยเหลือประมาณสามนาทีเศษๆยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับ
โอ้เรียกว่าตอนนี้นี่โอ้คิดถึงกิจแน่นอนครับสำหรับมอโต้ครับผู้เล่นศูนย์หน้าครับ เอาลูกอาร์ตจังหวะนี้จับไม่โดนโอ้โห นี่ครับยังมี จังหวะผิดพลาดให้เห็นครับตอนนี้ผู้รักษาประตูของมอโต้ครับ
พอไม่มีศูนย์หน้าเนี่ยทำให้ทางด้าน บีกินเนอร์ก็ไม่ต้องกลัวมากครับ
ใช่ครับไม่มีถือว่ากองหน้าที่ว่าค้ำบอล ตัวเป้าครับ นี่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเอาทางด้านจิวกลับลงมาครับยืนค้ำให้กองหน้าครับจิว
เนี่ยดันแล้วด้วยครับดันเอาก๊อฟขึ้นมาแทนครับเอาชายลงมายืนทางด้านเซนเตอร์ครับในการแก้เกมนะ
ใช่ครับ ลีโอ้โหจ่ายลูกนี้ไปคนละทางกับเพื่อนเลยครับ เล่นเร็วครับมอโต้ให้ฉลับไปทิ้งออกมาได้ วิ่งตีคู่กันมาลุมสองคนแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวกับทางด้าน บิกินเนอร์จังหวะเข้าไปก๊อปปี้ครับโอ้ชายกับทางด้านเล็กครับวิ่งปีเข้ามาสองคนแล้วโดนกระแทกครับบิกินเนอร์ โอ้โหแล้วดู <laughs> โอ้ไปพัวพันอยู่ในกรอบเขตโทษอีกแล้วครับ ผู้ตัดสินต้องเข้ามาเตือนครับนี่ครับ ยืนได้แต่อย่าดันกันครับนี่ครับ ยิงไม่ผ่านครับจังหวะสองบีเนอร์หนุนอีกทีหนึ่ง โมงได้แล้วบังจังหวะแล้วบอลโอ้มาเข้ามาจากด้านหลังครับลูกนี้ ตั้งเตะเล่นสั้นแล้วตอนนี้มอโต้ต้องเร่งแข่งกับเวลาไปด้วยครับเพชร อ่าแล้วเสียบอลครับ ให้ไม่ถึงก๊อฟดักสวยครับ จ่ายไม่ดี ยังได้อยู่ครับเล็ก เปิด จังหวะสองโอ้จับเนี่ยตัดสินใจไม่ดีครับ โอ้ทางด้านมอโต้นี่ต้องแข่งกับเวลาไปด้วยครับพวกเขาตามหลังอยู่แล้วเวลามันเหลือไม่มากแล้วตอนนี้ หนุนอีกทีโอ้โหทางซ้ายนี่เพื่อนยังไม่ได้ขยับครับ สำหรับเกมในคู่ต่อไปเนี่ยยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่าง King Devil กับคลองถมครับ ในคู่ต่อไปครับยังไงเตรียมตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเลยครับ
สำรวจเครื่องแต่งกายของท่านให้พร้อมเลยนะครับสนับแข้งถุงเท้ายาวครับยังไงอยู่ในกฎกติกาอยู่แล้วครับ ให้สวมลงไปเลยนะครับ ผมบอกว่าถ้าผู้ตัดสินพบเห็นก็คือต้องบอกว่าเป็นการฟาวล์โดยตรงครับต้องโดนรับใบเหลืองไปเลยนะครับ
เอาแล้วมาดูฟรีคิกของมอโต้ครับกำแพงใช้ถึงสามคนครับสำหรับ Beginner ครับยืนปิดที่เสาแรกครับ กอล์ฟอยู่ที่บอลนี่แหมดูว่าทำท่าจะ ตีลูกสูตรครับไหลมาบอลยิงไม่ผ่านตัวบล็อกครับ กิว หลบมาชันแหลบออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับมอโต้ครับกอล์ฟไปทุ่มเองครับหยอดเข้ามาตรงกลางเพชร ใช้ความใหญ่บางอยู่แล้วแหมบิกิเนอร์ช่วยกันเตะทิ้งออกมาได้ครับ
เอาแล้วเวลาในสนามเนี่ยหมดลงแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ
ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหแล้วหลบมาสวยครับ จิม ล็อกอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วดูว่าสเต็ปเท้า หลอกสองมาได้แล้วข้างหน้าล้มไป ลื่นไปเองครับเตะยาวขึ้นมาครับไม่มีใครเพชรเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ โอ้โหดูสำหรับมอโต้เกมนี้นะพวกเขาแพ้นะเป็นการประเดิมที่ถือว่าผลงาน ไม่ดีเลยครับเกมนี้มงทิ้งได้จังหวะสองอ้าวไม่ดีจังหวะนี้แล้วจะสวนกลับครับกิวกระโดดออกมาทางขวาบอลทันหรือเปล่า บังกันอยู่แล้วโอ้โหนี่จังหวะมันไม่ได้ครับมอโต้
จังหวะแรกเนี่ยเข้าไปไม่ถึงครับถ้าเข้าถึงนี่ได้แต่แล้วโอกาสก็น่าจะมาครับ เอาครับแล้วยังได้อยู่ทั้งซ้ายโล่งๆจับแล้วไม่ยิงโอ้โห แล้วอีกทีหนึ่งครับลูกนี้น่าโอ้โหเตะทิ้งไปเลยครับลูกนี้
โอ้ โห โอ้โหไม่ได้ประตูก็จังหวะนี้เพชรไม่ยิงครับ โอ้จริงๆน่าจะพูดเลยเพชรน่าจะต้องยิงแล้วตรงนั้นครับไม่น่าไปจ่ายกลับคืนครับ โอ้โหตรงนั้นนี่ต้องบอกว่าว่างกว่าครับไปจ่ายคืนมาเนี่ยเพื่อนยืนตำแหน่งที่ต้องบอกว่าไม่ได้เปรียบครับ ภูมิยัดมาบอลลูกนี้ต่อยทิ้งครับจังหวะสอง ยังเป็นทางด้านมอโต้ได้ลูกทุ่มครับโอ้โหตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับ กอล์ฟเล่นเร็วเลยครับ ให้ไม่ผ่านแล้วโดนสวนกลับครับ Beginner ฝ่ายทางซ้ายครับกิ๊ก แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับขอเชิญก่อนครับที่กลางสนามครับ อ่าเดี๋ยวยังไงพัก ตกเกมก็ยังไงบ้างไป คุยกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับมอโต้ครับโอ้แล้วก็ต้องขอขอบคุณเล่นทั้งสองทีมครับทั้งมอโต้ครับแล้วก็ทั้ง Beginner วันนี้เล่นต้องบอกว่าจังหวะกระทบกระทั่งกันพวกเขารู้จักการขอ